สว่านตัวนี้คือระบบเจาะระบบกระแทกไม่ทำงานครับนะครับ ไม่ทำงานอะไรเลยสักอย่างเลยลูกค้าฝากมาซ่อมครับ นี่นะครับ ไม่หมุนเลย เดี๋ยวลงเลื่อนมาครับปุ่มเจาะระบบธรรมดา ไม่มีหมุนเลยครับผม เดี๋ยวเรามาลื้อกันดูครับ เป็นเพราะอะไร จากการลื้อดูนะครับผม ก็ได้ทราบว่า นี่ครับ ทุ่นตรงนี้ครับนี่ เนี่ย คือมันสึกครับ เกลียวมันสึก มันเลยฟรีครับ เวลามันหมุนเนี่ยมันเลยฟรี มันเลยใช้งานไม่ได้ครับ คือเราก็ต้องเปลี่ยนตัวนี้ใหม่ครับ เปลี่ยนทุ่นใหม่ครับผม ตอนนี้ก็จะรื้อเอาทุ่นออกนะครับ เราสังเกต พลาสติกเริ่มบวมแล้วครับผม เริ่มมีรูลูกค้าบอกว่าลูกค้าเปลี่ยนมาใหม่เอง เรียบร้อยครับผม อันนี้ผมงัดออกมาแล้วครับ ปรากฏว่า ตรงนี้เละหมดเลยครับผม นี่ครับ เละหมดเลย เนี่ย เศษนี้เข้าไปค้างครับเนี่ย ถึงว่าตัวนี้มันบวม ปกติมันจะไม่บวมนะครับ <coughs> มันคงจะร้อนแหละครับ เฟืองรูดครับผม นะครับ อันนี้น่าคงจะไม่เป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวผมมาดูตรงนี้ก่อนครับ เสื้อใหม่แล้วมีอะไรบ้าง อ๋อ ตรงนี้ก็ รูดนะครับ ตรงนี้คือเสียดสีกันคือไอ้ใบพัดนะครับ ใบพัดตัวหลังนี่ ช่างเก่าคงจะใส่ไม่ดีครับผม ฟินคอยก็ไม่มีน็อตยึดนะครับผม ฟินคอยตรงนี้ไม่มีน็อตยึด จริงๆมันต้องมีน็อตยึดตรงนี้ไม่ให้ฟินคอยมันขยับครับ เขาคงลืมใส่ครับผมไม่มีอะไร <laughs> แต่จริงๆควรใส่นะครับ มันสำคัญนะครับ ตรงนี้มันจะดันออกไปเนี่ย แต่ว่าไม่สำคัญนี่ก็สำคัญนะครับ น็อตพวกนี้ คือ ถ้าฟินคอยตรงนี้หรือว่ามัดข้าวต้มนะครับ ถ้ามันขยับมาปุ๊บ ถ้ามันเลื่อนปุ๊บ มันจะทำให้ตัวนี้ครับผมสะพานไฟตัวนี้นะครับนี่ เกิดการหลุดออกมาจากตัวเสียบฟินคอยนะครับ แล้วก็จะทำให้ระบบ ซ้ายขวาเราจะไม่ทำงานครับ ตรงนี้ นี่ไงครับ ผมโยกมานิดหนึ่งเมื่อกี้มันหลุดแล้วครับ เพราะว่ามันก็จะเป็นตัวนี้ก็ได้ครับที่ว่าเขาไม่ใส่น็อตตรงนี้แล้วไอ้ฟินคอยมันมาดันตัวนี้ออกไปครับ ดันตัวนี้ออกไป ทำให้ มา ชนกับใบพัดเนี่ยครับ ใบพัดระบายความร้อนเนี่ยมันก็เลยมีรอย เนี่ย ผลของการไม่ใส่นี่ครับ ไม่ใส่น็อตยึด อย่าคิดว่าไม่สำคัญครับมันก็สำคัญเหมือนกันครับผม